วันนี้นะคะมาพบกันอีกแล้วนะคะ มีพี่ควายนะคะ พี่ม้าลาย พี่คิงคองนะคะ พี่หมู พี่ Godzilla ก็มาค่ะ พี่วัวก็มานะคะ พี่ไดโนเสาร์สีฟ้าข้างหลังของเรา เห็นไหมคะน้องๆ นี่วันนี้นะคะ พวกสัตว์ทั้งหลายนะคะ นี่จะเดินไปไหนกัน นี่จะเดินไปไหนกันคะ เดี๋ยวฟังเสียงร้องก่อนนะคะ นี่ หมูสีชมพู หมูสีฟ้า น้องๆเห็นไหมคะ นี่แล้วก็มีพี่ควาย บอ บอ นี่ วันนี้นะคะพาสัตว์ทั้งหลายนะคะ ออกมาเดินบนพื้นกันโอ้ควายมีหลายตัวจังเลย นี่พี่ควาย พี่ช้างแมมมอธ นี่พี่ช้างแมมมอธของเรา เห็นไหมคะน้องๆ พี่คิงคองฮ่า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  พี่คิงคองของเราก็มา นี่ เดี๋ยวเราค่อยจับแต่ละตัวนะคะ เดินบนพื้นถนนกัน นี่ พี่ Godzilla นี่ พี่ควาย พี่ไดโนเสาร์ พี่วัว นี่พี่วัวของเรา พี่ควายอีกแล้ว ม้าลายนี่ เดี๋ยวเรามาปล่อยนะคะให้เดินทีละตัวกัน นี่เอาเลยพี่ Godzilla เดินไปก่อน พี่อะไรดีก่อน พี่คิงคอง พี่ไดโนเสาร์ พี่ช้างแมมมอธของเรา นี่แล้วก็พี่วัว พี่วัวเดินไปเลย นะคะ พี่ม้าลาย พี่ควายอ่าพี่ควายปล่อยไปเลย โอ้ยร้องกันละงมเลยนี่ โอ้ พี่หมูปล่อยหมูไปเลยโอ้ แต่ละตัว เดิน เดินไม่เข้าแถวกันเลยโอ้โห เยอะแยะมากมายเลยน้องๆเห็นไหม โอ้ โหแต่ละตัวนะคะเดินไม่ เดินไม่เข้าแถวกันเลยค่ะเดินกระจัดกระจายไปหมดเลยโหพี่บัวตัวนี้เป็นไร โอ้ยดูสิ พี่ช้างรออยู่ตรงนั้น โอ้พี่วัวเดินแยกไปแล้ว นี่ โอ้ย เดี๋ยวไปตามสัตว์กลับมาก่อนนะคะหากน้องๆชอบคลิปนี้นะคะกดติดตามสั่นกระดิ่งไว้เลยค่ะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะวันนี้นะคะพี่ไปก่อนนะบ๊ายบายค่ะ